บทที่สิบสอง อานุภาพแห่งวิชาจับมังกร ฉือง่วนเพ้งใจเต้นแรง รอบเดินกำลังเข้าสู่แขนขวาเตรียมไว้ แล้วก็กลัว สตรีชุดดำจะใช้วิชาดีดนิ้วผงคล้าวิญญาณเข้าใส่ตนสลบไปอีก จึงรีบปิดลมหายใจจนพูดไม่ออก ชำเลืองเห็นสตรีชุดขาวยิ้มและโบกมือเป็นเชิงอย่าให้ตนผีพามลงมือทำร้าย และในพริบตานั้นสตรีชุดดำก็เดินมาหยุดตรงหน้า พูดอย่างเย็นชาว่า ท่านรู้หรือไม่ว่ากิมเล่าไก่ผู้ชิงฝักกระบี่ของท่านไปนั้นเป็นผู้มีพลังฝีมือชั้นไหน ข้าพเจ้าคิดว่าท่านเลิกล้มความคิดที่จะติดตามทวงฝักกระบี่จากกิมเล่าไก่ดีกว่า ฉือง่วนเพ้งเนื่องจากเดินลมปราณขึ้นปิดลมหายใจ จึงพูดโต้เถียงไม่ได้แต่รีบสั่นหัวและแค่นเสียงนิดๆเป็นเชิงปฏิเสธ สตรีชุดดำเห็นฉือง่วนเพ้งมีท่าจะพูดแต่ไม่พูดเช่นนั้น ก็ยิ้มน้อยๆอย่างกลั้นไม่อยู่และกล่าวต่อไปว่าเหตุไรท่านไม่พูดอันกิมเล่ายี่ผู้นี้เป็นผู้มีชื่อเสียงโด่งดังมากในหมู่โจรและในบูลิมทุกคนก็นับถือกลัวเกรง ท่านจะคิดติดตามตัวกิมเล่าไก่เช่นเดียวกับหาความตายใส่ตัวฉือง่วนเพ้งนั้นรู้รสถึงความร้ายกาจของผงคร่าวิญญาณดีแล้วแม้นเพียงได้กลิ่นเล็กน้อยก็ต้องหมดสติทันทีจึงไม่กล้าจะอ้าปากโต้ตอบแต่จากคำพูดของนางนั้นคล้ายกับไม่มีเจตนาร้ายกำลังคิดลำบากใจอยู่นั้นพลันเห็นสตรีชุดขาวกระโดดลงมาจากเตียงพูดว่าเจเจพลังฝีมือของท่านผู้นี้สูงมากน่ากลัวจะเหนือกว่าเราสองเสียอีกแม้ว่าลำพังคนเดียวจะสู้กิมเล่าไก่ไม่ได้แต่มาดว่าเราสองคนเข้าช่วยแล้วก็ต้องมีชัยแน่ๆสตรีชุดดำมีสีหน้าไม่เชื่อตอบว่ากิมเล่ายี่มีฝีมือลึกล้ำเข้มแข็งมากเราสองพี่น้องไม่มีทางเอาชนะได้แล้วแม้จะเพิ่มเข้าไปอีกคนหนึ่งก็ไม่มีประโยชน์น้ำเสียงและคำพูดนั้นดูหมิ่นและเหยียดหยามฝีมือชิงฉือง่วนเพ้งเหลือเกินสตรีชุดขาวว่าพลังฝีมือของท่านผู้นี้มิได้ต่ำกว่าเราสองพี่น้องเลยหากไม่เชื่อแล้วก็เชิญพี่ท่านเข้าทดลองสอบดูสตรีชุดขาวเห็นพี่สาวไม่ยอมเชื่อคำพูดของตนจึงพยายามยั่วยุให้ทดสอบดู สตรีชุดดำแค่นยิ้มอย่างชาเย็นและกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่เชื่อว่าจะเป็นเช่นนั้นจริงๆฉับพลันนั้นเบี่ยงกายวูบฟาดมือทั้งสองไปตบตรงที่จุดสำคัญสองแห่งในกายฉือง่วนเพ้งทันที เป็นการบุกที่รวดเร็วฉับไวที่สุด ฉือง่วนเพ้งมาจะเตรียมพร้อมอยู่ทุกขณะจิตแต่เมื่อเห็นนางลงมือได้อย่างรวดเร็ว จดจำจุดเส้นสำคัญในกายได้อย่างแม่นยำเช่นนั้นตื่นตกใจมากคิดว่า นางผู้นี้มีพลังฝีมือสูงกว่าน้องสาวของนางมากจริงๆด้วย แม้นมีปล่อยไม้ตายในทันทีทันใดแล้วน่ากลัวจะต้องเสียเวลาอีกนานกว่าจะปราบนางอยู่ มือขวายังคงกำกระบี่พิฆาตรักแต่ปล่อยลมปราณพุ่งสู่เท้าทั้งสอง ตึงร่างแน่นและหงายร่างหลบแนบกับพื้นทันทีมือซ้ายก็ยื่นขวาออกไปด้วยท่าเพลงหมัดมังกรทะเลเหนืออันเป็นหนึ่งในสิบสองท่าของวิชาจับมังกรสิบสองท่าซึ่งหุยคงใต้สื่อได้ฝึกสอนให้ขณะที่ร่างเอนแนบพื้นนี้มือซ้ายก็ตวัดอ้อมเข้าคว้าข้อมือขวาของนางไว้อย่างรวดเร็วฉือง่วนเพ้งแม้ว่าจะเพิ่งทดสอบใช้ท่าเพลงปักเล้งปักไห้แต่เนื่องจากเป็นท่าที่พลิกแพลงประหลาดล้ำเป็นวิชาที่ไม่เคยพบได้ยินกันในวงการนักเลงเลยมาดไม่รู้ซึ้งถึงวิชานี้แล้วก็ไม่มีทางจะเดาว่ามือนั้นจะยื่นคว้าออกมาทางทิศใดสตรีชุดดำเมื่อฟาดผิดว่างไปทั้งสองมือก็ตกตะลึงไปนิดหนึ่งยังไม่ทันจะเห็นว่าฝ่ายตรงข้ามได้หลบไปท่าใดชีพจรข้อมือก็ถูกคว้าไว้แล้วถือง่วนเพ้งสังวรถึงการติดตามชิงฝักกระบี่จึงไม่อยากจะเกิดเรื่องรุนแรงกับนางทั้งสองนี้จึงบีบลงเล็กน้อยด้วยกำลังเพียงสองส่วนกระแทกร่างสตรีชุดดำถอยไปสามก้าวแล้วจึงผุดลุกขึ้นโดยเท้าไม่ได้ขยับเขยื้อนยังคงยืนอยู่ที่เดิมเช่นเคยสตรีชุดดำตะลึงไปชั่วครู่จึงถอนหายใจและพูดเรียบๆว่าน้องสาวข้าพเจ้าพูดไม่ผิดเลยพลังฝีมือของท่านเหนือกว่าเราทั้งสองเล็กน้อยจริงๆรวมกำลังเราทั้งสามนี้บางทีอาจจะแข็งใจรับมือกับกิมเล่าไก่ได้บ้างฉือง่วนเพ้งเห็นหุ่งมั่งนอเกี่ยวต่างยกย่องฝีมือของกิมเล่าไก่ ในใจมาดว่าจะมิยินยอมพอใจ แต่ก็มิได้เถียงเพราะการโต้เถียงกันทะเลาะกันอาจจะทำให้บาดหมางแก่พวกนาง จนมิยอมร่วมมือช่วยติดตามฝักกระบี่ และอีกประการหนึ่งเพราะเห็นหุ่งมั่งนอกเกี่ยวต่างยกย่องฝีมือของกิมเล่าไก่จนเลิศลอยเหนือมนุษย์จนตนชักไม่แน่ใจว่าจะสู้ได้มาดว่าฉือง่วนเพ้งจะได้รับการฝึกสอนถึงวิชาในคัมภีร์ ตักม้อเอกกึ่งเกงอันสูงสุดยอดและยังได้รับการถ่ายทอดกำลังลมปราณภายในจากหุ่งคงใต้สื่อ แต่เนื่องจากยังไม่มีเวลาฝึกซ้อมทบทวนจะใช้กำราบศัตรูได้หรือไม่ก็ยังเป็นปัญหา ฉะนั้นจึงหุบปากมิโต้เถียงสตรีชุดขาวหัวเราะเบาๆเบียดกายเข้าในอ้อมอกของสตรีชุดดำถามว่า ถ้าเช่นนั้นหมายความว่าท่านรับปากแล้วหรือ สตรีชุดดำยิ้มน้อยๆพลางกล่าวว่าเมื่อท่านผู้นี้ได้ช่วยชีวิตเราสองไว้ เราก็สมควรจะช่วยติดตามทวงฝักกระบี่เมื่อครู่นี้เจเจเป็นห่วงว่าผู้นี้คงมีฝีมืออ่อนมากแม้นจะตามพบกิมเล่าไกวเราสามคนก็สู้มันไม่ได้ สตรีชุดขาวว่าขณะนี้เจเจก็รู้แล้วว่าท่านผู้นี้มีพลังฝีมือเหนือกว่าเรามากรอยยิ้มของสตรีชุดดำพลันเหือดหายไปพูดอย่างเย็นชาว่ายังไม่แน่นักแม้นว่าได้ต่อสู้กับกิมเล่าไกวตัวต่อตัวยังสู้มันไม่ได้ดอกสตรีชุดขาวคล้ายจะมีความเกรงกลัวพี่สาวมากจึงไม่กล้าจะต่อปากต่อคำอีกฉือง่วนเพ้งเห็นสตรีชุดดำเดี่ยวดีเดี่ยวร้ายก็รำพึงในใจว่า สตรีรูปงามทั้งสองนี้บัดหนึ่งร้อนบัดหนึ่งเย็นจะโกรธจะดีก็ตามอารมณ์อยู่ร่วมด้วยยากเหลือเกินเราต้องระวังให้มากอย่าให้ต้องเสียท่าแก่พวกนางอีกประเดี๋ยวแม้แต่ฝักกระบี่ก็จะไม่ได้คืนยังต้องพลอยสูญเสียตัวกระบี่ไปอีกก็เป็นเรื่องเสียมากขึ้นเห็นสตรีชุดดำแหงนหน้านิ่งคิดอยู่ชั่วครู่พลันกระโดดลุกขึ้นพูดว่ารีบๆไปเดี๋ยวนี้ขืนชักช้าไปกิมเล่าไกวก็จะคว้าฝักกระบี่หนีไปไกลจริงๆถ้าเช่นนั้นแล้วจะคิดหาตัวมันจะเป็นเรื่องยุ่งยากลำบากเกินไปนางพูดขึ้นโดยไม่มีต้นมีปลายเช่นนี้ทำเอาฉือง่วนเพ้งและสตรีชุดขาวงุนงงไปสตรีชุดขาวชะงักไปนิดหนึ่งจึงถามว่าเจเจเราจะไปหากิมเล่าไกวที่ใดดีเล่าสตรีชุดดำแค่นยิ้มนิดหนึ่งเป่าลมไปที่เปลวเทียนจนดับมืดไปทั้งห้องฉือง่วนเพ้งใจหายว่ากลัวว่านางจะอาศัยขณะเทียนเพิ่งดับมืดมองไม่เห็นอะไรอยู่นี้ลอบทำร้ายอย่างฉับพลันโดยการใช้ผงฆ่าวิญญาณดีดใส่ตนจนสลบไปอีกจึงรีบถอยไปสองก้าวอย่างลืมตัวได้ยินเสียงที่ชาเย็นของสตรีชุดดำว่าท่านกลัวอะไรเฮ้อหากข้าพเจ้ามีเจตนาใช้ผงฆ่าวิญญาณทำร้ายท่าน แม้มีดับเทียนก็ทำให้ท่านสลบไปได้เช่นเดียวกัน ฉือง่วนเพ้งถูกว่าตรงใจดำพอดีก็นึกละอายใจมากหาคำตอบที่เหมาะสมพอที่จะตอบอย่างกระทันหันไม่ได้ จึงได้แต่หัวเราะจืดๆและยืนเงียบอยู่จากความมืดของห้องมิทราบว่าสตรีชุดดำจะเห็นสีหน้ากระอักกระอ่วนของฉือง่วนเพ้งหรือไม่นางพูดต่อไปว่ากิมเล่าไกวมิเคยกระทำในสิ่งที่มิมั่นใจเลยมันไม่ยอมฆ่าเราสองพี่น้องด้วยมือของตนเพื่อตัดปัญหาภายหลังเพราะกลัวบิดาเราสืบรู้ภายหลังจะต้องคิดบัญชีกับมัน ถึงแม้มันจะมีฝีมือยอดเยี่ยมสูงส่งแต่กับพวกหุบเขาจอมภูตของเราแล้วยังหวาดเกรงอยู่บ้างมิยอมฆ่าพวกเราด้วยมือของตนเองจึงคิดอุบายใส่ร้ายป้ายผิดเพื่อปลดพันธะของตนว่ามิได้เกี่ยวข้องด้วยมันฉวยโอกาสที่หมวยม่วยแสร้งเป็นผีหลอกคนอยู่นี้ ลอบจี้จุดเส้นสำคัญของข้าพเจ้า และแล้วหาหญ้าแห้งๆมาสุมกองรอบๆตัวข้าพเจ้า นางหยุดพูดเล็กน้อยจึงกล่าวต่อไปว่า กิมเล่าไกวเมื่อตอนชวนเราสองพี่น้องร่วมมือกันชิงกระบี่นั้นมันก็คิดหาทางจัดการกับเราไว้เรียบร้อยแล้ว ข้าพเจ้าเห็นมันเอาหญ้าแห้งๆเป็นฟ่อนๆมาสุมใส่ตัวข้าพเจ้า และจุดธูปดอกหนึ่งเสียบไว้บนห่อดินประสิวเพียงแต่ธูปดอกนั้นลามเข้าถึงห่อดินประสิวผสมห่อนั้นก็จะทำให้เกิดไฟลุกพุ่งขึ้นทันทีหญ้าแห้งพวกนั้นเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีอยู่แล้วข้าพเจ้าต้องถูกคลอกตายอย่างไม่มีปัญหาและเพียงเท่านั้นมันยังไม่วางใจยังเอาสายชนวนที่เตรียมมาอย่างมากมายนั้นพันล้อมไปรอบๆกองหญ้าแห้งที่สุมร่างข้าพเจ้าอยู่ แม้ห่อดินประสิวผสมห่อนั้นไม่อาจลุกไหม้หญ้าแห้งแล้วสายชนวนระเบิดที่มันพันไว้ที่ห่อดินประสิวผสมจะผิดพลาดความตั้งใจไปไม่ได้อย่างเด็ดขาดการวางแผนกระทำของมันเช่นนั้นนับว่าละเอียดรอบคอบอย่างไม่มีทางผิดพลาดเลยสตรีชุดขาวสอดถามขึ้นว่าขณะนั้นเจเจท่านยังมีสติดีอยู่หรือไม่สตรีชุดดำว่าเมื่อมันจี้จุดเส้นสำคัญของเราครั้งแรกนั้นมันใช้กำลังไม่มากนักแม้เราจะดิ้นรนขัดขืนไม่ได้แต่สติก็ยังดีมิได้สลบไปเห็นธูปที่มันจุดอยู่นั้นยาวประมาณครึ่งเสียต้องลุกลามได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเต็มๆทีเดียวแน่นอนข้าพเจ้ายังแอบขำในใจที่มันดูหมิ่นข้าพเจ้าด้วยการใช้กำลังจี้จุดอย่างเบาๆเช่นนั้น ข้าพเจ้าก็คลายเองได้ภายในครึ่งชั่วโมงเท่านั้น เพราะฉะนั้นมาดว่าข้าพเจ้าจะตกอยู่ในระหว่างอันตรายแต่ในใจก็ยังไม่นึกกลัวเลย แต่กิมเล่าไกวเจ้าเล่ห์ลึกซึ้งนักโหดร้ายอำมหิตอย่างไม่มีที่ใดเทียบ พอมันจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยมิผิดพลาดมันก็จี้จุดข้าพเจ้าอีกสองแห่งอย่างแรง ฉือง่วนเพ้งถอนใจเบาๆคิดว่าในวงพวกนักเลงนี้เลือดเย็นอำมหิตและโหดร้ายเหลือเกินผิดไปเพียงก้าวเดียว ก็อาจมีข้อร้ายถึงแก่ชีวิตได้มีเพียงสตรีชุดดำหัวเราะอย่างชาเย็นว่ามีอะไรน่าถอนใจนักหรืออันตรายต่างๆที่ข้าพเจ้าเผชิญมาน่าตื่นเต้นหวาดเสียวกว่านี้อีกมากมายนักเฮ้อเพียงเท่านี้ก็ตกใจไปได้ฉือง่วนเพ้งได้ยินเข้าก็ตะลึงไปลำพึงว่าสตรีผู้นี้มีนิสัยเย็นชาประหลาดมากเราคงจะร่วมด้วยลำบากจริงๆแล้วความโกรธความเกลียดบังเกิดขึ้นอย่างมากมายแต่ขณะนี้ยังต้องการความช่วยเหลือในการติดตามทวงฝักกระบี่จากนางอยู่จึงจำใจทนฟังคำเสียดสีแดกดัน โดยยืนฟังนิ่งไม่พูดไม่จา สตรีชุดดำหยุดพูดเล็กน้อยจึงว่าผู้ฉลาดคิดสักร้อยครั้งยังต้องมีพลาดสักครั้งข้าพเจ้าคิดว่าเมื่อไฟลุกลามขึ้นแล้วกิมเล่าไกวต้องลอบกลับมาแอบดูท่านทั้งสองจงกลับไปนอนอยู่ที่เดิมทำท่าว่ายังไม่ฟื้นจากสลบส่วนข้าพเจ้าจะแฝงกายในที่มืดข้างๆท่านพอมันก้มลงจะจัดการลงมือทำร้ายมวยมวยท่านจงใช้ผงฆ่าวิญญาณดีดใส่มันฉับพลัน ซึ่งมันคงไม่ทันระวังตัวก็จะได้ฝักกระบี่คืนมาและไม่ต้องลงมือลงแรงต่อสู้กันรุนแรงเปล่าๆหรือถ้าอุบายนี้ใช้ไม่ได้ผลข้าพเจ้าก็จะกระโดดออกมาช่วยกันลุมรวมกำลังกันสามคนแม้จะมิชนะมันไปได้แต่คงพอรักษาตัวรอดได้ไม่มีอันตรายแน่แต่ถ้าหากเป็นเช่นนั้นจริง การชิงฝักกระบี่ก็มีหวังน้อยเสียแล้วพูดจบก็มี พูดจบก็มิถามฉือง่วนเพ้งและน้องสาวจะเห็นด้วยหรือไม่รีบๆเร่งให้ทั้งสองไปโดยเร็ว ฉือง่วนเพ้งแม้จะรู้สึกว่าการกระทำเช่นนี้ออกจะมิสง่ากล้าหาญแต่เมื่อคิดถึงความสำคัญของฝักกระบี่แล้วก็อยากจะรีบๆชิงกลับมาจึงเดินตามสตรีชุดขาวไปในทันทีทั้งสองวิ่งมาจนถึงที่ที่ต่อสู้กันเมื่อครู่นี้สตรีชุดขาวรีบนอนลงตามขวางบนพื้นฉือง่วนเพ้งลังเลเล็กน้อยจึงได้นอนลงบ้างเอากระบี่สั้นนั้นวางไว้ข้างกายสตรีชุดขาวแหงนหน้ามองหมู่ดาวที่ยิบยับเต็มท้องฟ้าพลันถอนใจยาวออกมาพูดว่า ข้าพเจ้าคิดว่าถ้าจะให้ดีแล้วกิมเล่าไกวอย่าได้กลับมาอีกเลย ฉือง่วนเพ้งถามอย่างแปลกใจว่าเพราะเหตุใดสตรีชุดขาวยิ้มเศร้าๆและตอบว่าแม้ว่ามันกลับมาคงหนีมิพ้นจากผงคราบวิญญาณของข้าพเจ้าและท่านจะได้ฝักกระบี่โบราณนั้นกลับคืนมาฉือง่วนเพ้งว่าถูกแล้วอันฝักกระบี่โบราณนี้เป็นของท่านผู้อาวุโสท่านหนึ่งได้มอบให้แก่ข้าพเจ้าจะทำสูญหายไปมิได้เด็ดขาดสตรีชุดขาวถอนใจยาวพลางกล่าวอย่างสลดใจว่าเมื่อเมื่อท่านได้ฝักกระบี่คืนมาแล้วจะแยกกับพวกเราไปใช่หรือมิใช่ ฉือง่วนเพ้งฟังนางพูดอ้อมค้อมไปมาถึงเรื่องนี้และเสียงนั้นก็เศร้าสลดคล้ายผู้พูดมีความเสียใจในเรื่องนี้อยู่มากในเวลากระทันหันเช่นนั้นก็หาคำตอบที่เหมาะสมมาปลอบไม่ได้ขณะกำลังคิดหาคำตอบอยู่นี้ก็มีเสียงที่เย็นชาตวาดมาว่าอะไรจะจากไม่จากกันอยู่อีกหยุดพูดเสียทีสตรีชุดขาวคล้ายจะกลัวพี่สาวอยู่มากก็หยุดปากไม่พูดอีกแต่ในความสลัวของแสงดาวนั้นเห็นนางมีน้ำตาคลออยู่แวววับล้วงมือเข้าไปในอกเสื้ออย่างช้าๆดึงเอาหน้ากากหนังมนุษย์ขึ้นมาสวมไว้จากสตรีงามหยดย้อยเปลี่ยนเป็นอัปลักษณ์น่าเกลียดน่ากลัวในพริบตาเดียว ฉือง่วนเพ้งมาดจะรู้ดีว่านางสวมหน้ากากแต่เนื่องจากหน้ากากนั้นน่าเกลียดเหลือเกินเมื่อมองเพียงแวบเดียวก็รีบเบือนหน้าหนีอย่างทนดูไม่ได้ ขณะนี้เป็นเวลาผ่านยามสามไปแล้วสถานที่ที่เงียบวังเวงนี้ก็กลับสู่ความน่ากลัวอีกเช่นเดิม จากเสียงชู่ซ่าของหมู่ไม้นานๆก็มีเสียงนกยามราตรีร้องขึ้นอย่างโหยหวน ฉือง่วนเพ้งตะแคงหน้าเล็กน้อยมองดูไฟซึ่งยังลุกลามใหญ่โตของทุ่งหญ้าแห้งนั้น เห็นยิ่งไหม้ยิ่งรุนแรงน่ากลัวเปลวไฟแลบเลียอยู่ทั่วท้องทุ่งจนฟ้าแดงฉานขณะที่กำลังเหม่อดูอย่างใจลอย ก็มีก้อนหินเล็กๆปลิวมากระทบที่มือเบาๆจึงรีบมองไป เห็นทางทิศใต้มีเงาร่างวิ่งพุ่งปราดปราดมาอย่างรวดเร็วดุจสายฟ้าแลบ จึงรีบสงบใจรวมกำลังและหลีตาจ้องมองร่างที่วิ่งพุ่งตรงมาผู้นั้นมีฝีเท้าที่รวดเร็วเหลือเกินเพียงพริบตาเดียว ก็วิ่งเข้ามาถึงร่างทั้งสองซึ่งนอนสงบเฉยอยู่มันก้มลงมองร่างของฉือง่วนเพ้งและสตรีชุดขาวอยู่ไปมา หัวล่อแค่นๆอย่างเย็นชาแล้วจึงเงยหน้าขึ้นมองไฟป่าที่ลุกลามใหญ่โตนั้น ฉือง่วนเพ้งลอบพิจารณาคนที่เพิ่งมาเห็นมีมือเปล่ามิได้มีอาวุธสวมเสื้อยาวสีเขียว ใต้คางมีเขาขาวโพลนยาวประมาณครึ่งเสียมีกายสูงใหญ่แต่หลังค่อมเล็กน้อยฉือง่วนเพ้งพิจารณาอย่างละเอียดทั่วร่างนั้นแต่ก็ไม่เห็นมีวี่แววของฝักกระบี่ ฉือง่วนเพ้งสบตากับสตรีชุดขาวอย่างสงสัย เพื่อจะเดาจากท่าทีของนางว่าชายชราที่มานี้จะใช่กิมเล่ายี่ผู้ขโมยฝักกระบี่ของตนไปหรือไม่ แต่สตรีชุดขาวก็มองเหม่ออยู่เช่นเดียวกันบนใบหน้าอัปลักษณ์นั้นเห็นกรอกตาอยู่ไปมาและแอบลอบมองดูชายชราหลังค่อมบ่อยๆแสดงว่านางก็ไม่ได้รู้จักชายชราผู้นี้และสตรีชุดดำซึ่งซ่อนกายอยู่แถวๆนั้นก็เงียบกริบไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยสภาพเช่นนี้ทำให้ฉือง่วนเพ้งงงไปหมดในเมื่อแน่ใจว่าชายชรานี้ไม่ใช่กิมเล่ายี่ผู้ขโมยฝักกระบี่ไปก็มิสมควรจะแกล้งทำสลบนอนอยู่เช่นนี้ตลอดไป แต่ก็มิอาจจะลุกพรวดพราดขึ้นมาขณะกำลังตรองไม่ตกอย่างลำบากใจพลันเห็นชายชราหลังค่อมแหงนหน้าขึ้นแล้วกู่เสียงดังเสียงนั้นดุจมังกรคำรามดังพุ่งสู่หมู่เมฆกระจายไปรอบๆทิศฉือง่วนเพ้งใจเต้นแรงคิดว่าคนผู้นี้มีกำลังภายในลึกล้ำถึงเพียงนี้ฝีมือคงไม่ต่ำแน่ ขณะลำพึงอยู่ในใจก็มีเสียงกู่รับดังมาแต่ไกลทั้งสี่ทิศเสียงหนึ่งสงบลงก็มีอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นแสดงว่ามีคนไม่น้อยเลยก็ตื่นตกใจมากลำพึงว่าในสถานที่รกร้างวังเวงเช่นนี้ทำไมมีมือดีมาตั้งมากมายเช่นนี้ และบังเอิญมาให้เราพบเข้าได้ เสียงกูรับซึ่งดังอยู่รอบๆนั้นใกล้เข้ามาทุกขณะเพียงชั่วครู่เดียวก็เข้ามายืนเรียงรายอยู่ข้างกายชายหลังค่อม ฉือง่วนเพ้งรีบหลีตามองไปเห็นชายฉกรรจ์ในชุดดำสี่คน วิ่งมากันตามทิศทางต่างๆยืนเรียงเป็นระเบียบห่างจากชายหลังค่อมสิบกว่าเสียดวงตาทั้งแปดมองปราดมายังร่างของทั้งสองซึ่งนอนสงบอยู่ แล้วรีบยืนอย่างเรียบร้อย มีท่าทางอ่อนน้อมยำเกรงต่อชายหลังค่อมมากฉับพลันนั้นชายชราหลังค่อมยื่นเท้าออกเขี่ยตวัดลกเข่งเกี้ยมกระบี่พิฆาตรักซึ่งวางอยู่ข้างกายฉือง่วนเพ้งลอยขึ้น การกระทำนี้นอกเหนือจากความคาดหมายของฉือง่วนเพ้งมากทั้งนี้เพราะว่า ชายชราหลังค่อมตั้งแต่เหยียบย่างเข้ามามิเคยชำเลืองแลกระบี่วิเศษนี้เลย ขณะนี้กลับมาเขี่ยกระบี่อย่างฉับพลันกระทันหัน เป็นการที่ยากจะระวังมันได้ ฉือง่วนเพ้งตกใจร้อนรนเต็มที่จึงมิห่วงถึงการแสร้งทำสลบรีบดีดกายลุกขึ้นยื่นมือคว้าไปที่กระบี่ทันที ขณะนั้นมือขวาของชายหลังค่อมก็คว้าไปที่ด้ามกระบี่เช่นเดียวกันทั้งสองต่างมีความว่องไวสุดประมาณนิ้วของฉือง่วนเพ้งพอสัมผัสถูกด้ามกระบี่มือของชายหลังค่อมก็คว้าเข้าถึงเช่นเดียวกันและจากการคว้าด้ามกระบี่ชายหลังค่อมเปลี่ยนท่าเป็นลุกทำร้ายทันทีประกบนิ้วชี้และนิ้วกลางเข้าทิ่มตรงไปที่ชีพจรข้อมือของฉือง่วนเพ้งอย่างรวดเร็วท่าบุกครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะรวดเร็วที่สุดเท่านั้นมันยังเป็นการเปลี่ยนท่าพลิกแพลงอย่างกระทันหันด้วยฉือง่วนเพ้งแม้จะมีฝีมือสูงเพียงใดก็มิอาจจะปล่อยชีพจรให้ถูกโจมตีได้จึงรีบพลิกข้อมือฟันฉับไปที่ข้อมือขวาของชายหลังค่อมอย่างรวดเร็วทันทีเช่นเดียวกันทั้งสองเมื่อเปลี่ยนท่าจากการแย่งกระบี่มาเป็นประหัตประหารกันจึงต่างก็คว้ากระบี่ไม่ได้กระบี่สั้นพิฆาตลักษณ์ซึ่งมีประกายเขียววาบก็ตกสู่พื้นอีกลวดลายฝีมือของชายหลังค่อมนี้ร้ายกาจน่าตื่นตกใจมากเมื่อหดมือหลบจากการฟันของฉือง่วนเพ้งแล้วก็สื่อกายเข้าทิ่มนิ้วและกระแทกศอกพร้อมกันทั้งสองท่าเท้าขวายกเตะไปที่ด้ามกระบี่พิฆาตลักษณ์อย่างรวดเร็วที่สุดเนื่องจากกระบี่พิฆาตลักษณ์มีประกายเขียววูบวาบและเย็นเยียบเพียงมองแวบเดียวก็รู้ว่าเป็นกระบี่ที่วิเศษมีความคมกล้าฉะนั้นทั้งสองต่างก็มิกล้าคว้าตัวกระบี่ฉือง่วนเพ้งเบี่ยงกายหลบศอกที่กระแทกมามิถอยแต่กลับรุกเข้าไปอีกหนึ่งก้าวยกมือขวาด้วยท่ากรรไกรทองตัดบ๊วยใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางประกบกันทิ่มไปยังนิ้วของชายหลังค่อมซึ่งทิ่มมายกเท้าขึ้นใช้ปลายเท้าเตะไปยังจุดเส้นสำคัญห้วงเอี้ยงฮวกที่เท้าของชายหลังค่อมซึ่งจะเตะไปที่ด้ามกระบี่ชายหลังค่อมคล้ายกับจะนึกไม่ถึงว่าชายหนุ่มน้อยผู้นี้จะมีพลังฝีมือที่ยอดเยี่ยมสูงส่งถึงเพียงนี้ตื่นตกใจจนรีบกระโดดถอยไปสองก้าว การประชิดตัวกันของทั้งสองนี้มาดว่าจะมิเห็นว่าดุเดือดน่ากลัวแต่ในสายตาของผู้เชี่ยวชาญแล้วจะเห็นว่าตื่นเต้นอันตรายเป็นที่สุดความเป็นความตายอยู่เพียงพริบตาเดียวเท่านั้นการโจมตีที่รวดเร็วการเปลี่ยนท่าพลิกแพลงที่ว่องไวทุกท่าดังกับสายฟ้าที่แลบพุ่งลุกลับกันหลายๆท่าก็ชั่วเวลาเพียงพริบตาเดียวเท่านั้นเร็วจนพวกชายฉกรรจ์ชุดดำทั้งสี่และสตรีชุดขาวซึ่งนอนมองอยู่เข้าช่วยไม่ทันฉือง่วนเพ้งกลัวว่าชายหลังค่อมจะเตะกระบี่กระเด็นไปให้พวกทั้งสี่เก็บไว้ฉะนั้นเท้าที่ยกเตะเท้าชายหลังค่อมจึงได้ใช้กำลังอย่างเต็มที่เมื่อชายหลังค่อมรีบหดเท้าและกระโดดถอยไปฉือง่วนเพ้งจึงเตะผิด และฉือง่วนเพ้งไม่มีความชำนาญในการต่อสู้ กำลังแรงที่ปล่อยออกและชักกลับจึงยังบังคับไม่ได้ดังใจเมื่อเตะผิดร่างก็ถลาไปข้างหน้าอย่างยั้งมิทัน พอฉือง่วนเพ้งยังตัวได้จะเอี้ยวไปหยิบกระบี่ฉับพลันนั้นก็มีประกายแวบขึ้นบาดตาและมีกระบี่ยาวสองเล่มบุกแทงพร้อมกันเข้ามาทั้งบนทั้งล่างเลยทีเดียว การสูญเสียฝักกระบี่ไปนั้นทำให้ฉือง่วนเพ้งเจ็บช้ำมากมายอยู่แล้วไหนเลยจะยอมให้สูญเสียตัวกระบี่อีกจึงตวาดสุดเสียงเบี่ยงกายหลบกระบี่ทั้งสองไปได้ ตวัดมือขวาขึ้นฟาดโครมไปยังชายฉกรรจ์ชุดดำข้างขวามือซ้ายใช้วิชาจับมังกรสิบสองท่าเข้าแย่งกระบี่ยาวในมือของชายฉกรรจ์ด้านซ้ายอย่างดื้อๆทันที ฉือง่วนเพ้งกำลังร้อนใจและโกรธจัดฉะนั้นแรงมือที่ฟาดไปจึงดูเดือดรุนแรงมาก พุ่งจู่โจมไปยังชายฉกรรจ์ชุดดำด้านขวาจนต้องกระโดดหลบมิกล้าจะรับมือได้และมือซ้ายยังรวดเร็วว่องไวยิ่งกว่าฟ้าแลบขวาเข้าที่ข้อมือชายฉกรรจ์ที่ด้านซ้ายบิดกระแทกทีเดียวแย่งกระบี่ยาวนั้นมาได้อันวิชาจับมังกรสิบสองท่านี้เป็นวิชาหนึ่งภายในคัมภีร์ตักม้อเอกกึ่งเกงซึ่งยอดเยี่ยมสูงสุดของแผ่นดินทั่วทั้งบุริมในพิภพนี้ มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่พอจะรู้วิธีแก้ชายฉกรรจ์ด้านซ้ายเพียงรู้สึกเจ็บแปลบที่ข้อมือเท่านั้น กระบี่ยาวเล่มนั้นก็ถูกแย่งไปเสียแล้วจึงตื่นตกใจจนต้องกระโดดหนีอย่างขวัญบินไป ฉือง่วนเพ้งพอเริ่มลองใช้วิชาที่ยอดเยี่ยมนี้ก็มีชัยดั่งใจนึกกำลังฮึกเหิมขึ้นทันทีตวัดกระบี่ขึ้นปัดชายอีกสองคนซึ่งถลันเข้าจู่โจมช่วยเพื่อนไว้ได้ทางนี้เพราะชายฉกรรจ์อีกสองคนเห็นฉือง่วนเพ้งลงมือเพลงเดียวก็ฟาดเพื่อนต้องกระโดดหนีไปหนึ่งคนส่วนอีกคนหนึ่งถูกแย่งกระบี่ในมือไปเพียงชั่วพริบตาเดียวก็ตกใจมากรีบชักกระบี่แทงไปทันทีฉือง่วนเพ้งเมื่อตวัดกระบี่ปัดการจู่โจมของอีกสองคนนั้นได้เท้าซ้ายก้าวเข้าไปอีกหนึ่งก้าวมือซ้ายเดินกำลังขึ้นฟาดบืดออกไปทันทีและฉับพลันนั้น ยื่นกระบี่ยาวในมือขวาลงไปงัดกระบี่พิฆาตรักขึ้นมาทันทีแต่พอกระบี่เหล็กกล้านี้ไปกระทบกับกระบี่สั้นที่คมวิเศษนั้นเข้าเสมือนหนึ่งไม้ผุสัมผัสกับคมขวานเพียงแต่เห็นกระบี่พิฆาตลักษณ์นี้มีประกายวูบขึ้นแวบเดียวเท่านั้นก็ตกลงไปอีกพอเจ้ากระบี่เหล็กกล้านั้นหักไปท่อนหนึ่งเสียแล้ว ฉือง่วนเพ้งเห็นกระบี่พิฆาตลักษณ์คมวิเศษถึงป่านนี้ก็ตะลึงไปนิดหนึ่งพลันรู้สึกมีเสียงกระบี่แหวกอากาศพุ่งตรงเข้ามาเมื่อมองไปเห็นมีกระบี่พุ่งเข้ามาทั้งสามด้านพร้อมกันนั้น มีเสียงสตรีร้องอย่างเจ็บปวดดังขึ้นทางด้านหลังชายฉกรรจ์ชุดดำทั้งสี่นั้นต่างมิใช่ผู้มีพลังฝีมือชั้นต่ำเมื่อรู้ฤทธิ์ความเก่งกาจของฉือง่วนเพ้งแล้วการจู่โจมมิกล้าประมาทกระบี่ยาวทั้งสามเล่มจึงต่างแทงเข้ามาทั้งสามด้านลุกไล่ปัดป้องช่วยกันอย่างแน่นหนาฉือง่วนเพ้งก็แกว่งกระบี่หักครึ่งเล่มนั้นปัดป้องอย่างแข็งแรงเต็มฝีมือเพราะตนยังต้องระวังกระบี่สั้นที่ตกอยู่ที่พื้นอีกจึงได้แต่ปัดป้องมิกล้าจะลุกไล่เข้าจู่โจมทำแม้จะมีฝีมือยอดเยี่ยมเพียงใด ยังยากที่จะนำออกทำร้ายคู่ต่อสู้ จึงในขณะนั้นอยู่ในสภาพมิแพ้มิชนะกันอยู่นั่นเอง ขณะที่ยังสู้กันดุเดือดอยู่นั้นมีเสียงตวาดดังมาว่าหยุด ชายฉกรรจ์ทั้งสามต่างชักกระบี่กลับและกระโดดออกไป ฉือง่วนเพ้งจะก้มลงเก็บกระบี่สั้นก็มีเสียงร้องของสตรีดังขึ้นอีกอย่างเจ็บปวด จบบทที่สิบสอง